สวัสดีครับข่าวดีนะครับตอนนี้ลูกค้าฝากเที่ยวก่อนฝากไม่แถมนะครับตอนนี้ราคาเดิมแต่แถมให้ในปกติรุ่นนี้ถ้าของใหม่น่าจะ 4,000 กว่านะครับไม่ใช่ราคา 3,000 กว่านะนี่บอกไปเลยก็ราคาเดิม3,500 บาทนี่ลูกค้าแถมให้พร้อมเล่นไปเลยครับก็มีแค่5หลอดนะครับก็มีลูกพันนัดแล้วเป้า10แผ่นแล้วก็พร้อมส่งฟรีนะฮะถือว่าถูกมากแล้วสินค้านี่ผมว่าสภาพ เกือบ 95% นะเหยียบ 100% ไม่เอี่ยมนะครับเจ้าของไม่ได้เล่นนะมีคู่มือให้พร้อมนะครับผมถ้ามี speed loader เนาะ ลูกกระสุนนะมีให้พร้อมฮะลูกเดี๋ยวเราทดสอบยิงให้ดูเลยฮะวันนั้นไม่ได้ยิงนะครับผมพอดีลูกค้าไม่ได้แถมมาเลยไม่ได้ยิงฮะ นี่แถมก็เลยต้องทดสอบนี่4 นิ้วนะครับผมบินกันนี่น่าสะสมมากแรงด้วยครับผมว่านะฮะนี่มีที่ใส่รางด้วยนะฮะเนาะนี่ก็เป็นประแจหกเหลี่ยมนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการเปิดใส่แก๊สก่อนนะฮะ ต้องฉีดซิลิโคนกัน สภาพสวยงามมากนะเนี่ย <laughs> น่าสะสมนะครับราคาถูกนี่หายากนะครับต้องรีบนะครับผม ครับไม่แพงนะครับถ้าเป็นรุ่นนั้นแพงนะครับรุ่นที่เราแนะนำ3แมกนัม357นะฮะรุ่นนั้นราคาของเอเลียน่าจะ 6,000 กว่านะครับแพงมากครับ ของวินการนี่ราคาถูกครับไม่ได้แพง คือวินการนี่ เป็นงานที่ถือว่าถูกมาก น่าเล่นด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนเนาะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับใช้เวลานิดหน่อย อันนี้จะหมุนกับคนละอย่างนั้น <laughs> นี่เขาจะหมุนง่ายกว่านะฮะ ครับผมครับ ต้องเราไวนะฮะจริงมันไม่มีอะไรต้องไวหน่อยเพราะที่การเจาะมันจะต้องรีบนะฮะไม่ว่ารุ่นไหนนะฮะก็ได้เป็นแนวลูกโม่นะฮะ แนวซิลทูทุกรุ่นนะฮะประมาณนี้ ครับมันก็ไม่มีอะไรต้องรีบเลย <laughs> ที่ผมช้าไปหน่อยครับ ต้องไว ที่คนเล่นไม่เป็นก็จะว่าทำไม่ดีรั่วไม่ใช่นะฮะเนี่ยเราอัดเข้าไปไม่รั่วนะฮะถ้ารั่วนี่คือออกหมดนี่คือเสียนะครับอันนี้คือถือว่าไม่เสีย นี่ก็นี่ฮะเราใช้ตัวนี้เนาะปิดรถครับแถมให้แบบ <laughs> ถือว่าโอเคนะเนี่ยมันเท่นะครับเหมือนทำให้สมจริงก็หมุนเข้าไปล็อก นี่ก็ปลดมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะเห็นไหมง่ายงานทำแบบ พิเศษโอเคเดี๋ยวผมวัดความแรงกันนะฮะ ทดสอบยิงไปเลยเนาะราคาก็เพียง 3,500 ต้องรีบนะฮะช้าหมดนะฮะ โอเคนะครับผมช่างกล้องเดี๋ยวขอยิงหน่อย ยิงออกครับ เสียงดังด้วยนะครับผม โอ้น่าสะสมฮะเป็นรุ่นที่เท่มากกระบอกใหญ่มาก โอ้โห410นะครับผมเนี่ยแรงนะเนี่ยวิงกัน 432.9 นะฮะ โอ้โห 421.1 เนี่ยฮะคือว่าแรง400กว่าเกือบ500เป็นมาตรฐานของเขานะฮะรุ่นนี้ลูกโม่ จะแรงมากนะครับผม ง้างได้ยิงได้ปกติ นี่ นี่เห็นไหม โอ้โห โอเคนะครับ ยิงอีกสักหน่อยนะฮะกดมา ปึ๊บแน่นะครับ ก็ถือว่าน่าเล่นนะฮะน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งถ้าสนใจทักมาเลยครับเพียง 3,500 บาทพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีถูกกว่านี้ไม่มีที่ไหนนะครับรุ่นนี้ก็ช่วงนี้สินค้าก็ขาดตลาดได้ไม่มีนะฮะ ส่วนใหญ่ก็มี2นิ้ว2นิ้ว2นิ้วกับ2นิ้วครึ่งนะฮะ รุ่น731กับ733นะฮะแต่รุ่น4นิ้วไม่มีครับหายาก ก็รีบซื้อนะครับผมงานสวย ใช้ได้ยิงได้ปกติทุกอย่างปกติ เดี๋ยวผมยิง double ให้ดู นะครับผมยิง double ไปเลยนะฮะ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่ นี่ นี่โหเกือบโดนเกือบลง นี่ นี่โอ้โหโอเคนะครับสนใจทักมาครับบินกัน4นิ้วเพียง 3,500 บาทพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีนะโอ้โหช้าหมดนะครับสินค้าฝากขายสวยสวยหายากนะครับ